ค่ะวันนี้คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำรินะคะซึ่งก็มีดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะคะนายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานคณะกรรมการเนี่ยก็ได้มีการมาลงพื้นที่นะคะที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดอุบลราชธานีนะคะด้วยวิทยาลัยแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งในห้าวิทยาลัยเกษตรนำร่องนะคะในการที่จะขับเคลื่อนภารกิจของโครงการก่อนที่จะขยายผลไปยังชุมชนแต่ว่าวันนี้ความคืบหน้าของโครงการเนี่ยก็ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะคะเอ่อเราได้ภาคีเครือข่ายที่มีความเป็นมาตรฐานในระดับสากลนะคะก็คือสถาบันบริหารจัดการน้ำใต้ดินหรือว่า เอ จี เอส นะคะของสหรัฐอเมริกาซึ่งได้ส่งทีมนักวิชาการนะคะเข้ามาช่วยโดยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านธรณีวิทยาเราจะบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะต้องใช้องค์ความรู้ที่เป็นสากลผนวกกับองค์ความรู้ที่เป็นองค์ความรู้ในท้องถิ่นหรือว่าปราชญ์ชุมชนที่มีนะคะแต่การที่เราจะขยายผลออกไปยังชุมชนต่อๆไปเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น standard procedure ก็คือว่า วิธีการปฏิบัติที่มันเป็นมาตรฐานสากลในการที่จะไปบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการบริหารจัดการน้ำใต้ดินแบบเปิดหรือแบบปิดก็ตามโดยที่มีองค์ความรู้สากลเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนอกจาก เอ จี เอส แล้วนะคะเราก็ยังมีอีกภาคีเครือข่ายหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือมจธนะคะหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะหรือว่าบางมดนะคะก็ได้ส่งทีมนักวิชาการเข้ามาทั้งสองหน่วยงานนี้นะคะเข้ามาร่วมมือกับเราโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทั้งรัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบก็เป็นความร่วมมืออย่าง หนาแน่นนะคะซึ่งในเร็วๆนี้นะคะเราก็จะมีการแถลงข่าวความร่วมมือระหว่างสามองค์กรนี้ไปด้วยกันนะคะทั้ง เอ จี เอส ทั้งมจธแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการโดยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชค่ะ